สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสปาหน้ากันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือก่อนนอนนะ เราก็จะมาใส่เป็ดเหมือนเดิม คราวนี้เราไม่ได้มาแต่งหน้าแต่คราวนี้ก็จะมาสปาหน้านะทุกคน สิบนาทีเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะเร็วหรือจะสั้นนะ ไปใส่กัน คลิปไม่ปิด อยากจะบอกว่ารอบเนี้ยเราไม่ได้ติดเล็บนะ ถอดออกแล้ว เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้จริง ก็คือหลังจากคลิปนั้นก็คือ หลังจากคลิปนั้นกินข้าวเสร็จถอดเลย เพราะไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันไอเนี้ยเกินมันรกแล้วมันทำอะไรลำบาก เห็นไหมคลิปที่แล้วอะที่เราแกะแป้งอะแกะไม่ได้เลย โอเค วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ก็คือแบบว่าเห็นคนอื่นทำแล้วอยากทำบ้างก็คือสปาหน้ารอบนี้นะคะ ทุกคนเราใส่ฟิลเตอร์นะคะ มันก็เลยแบบว่าหน้าดูใสผิดปกตินะคะ มันก็น่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เพราะมันขาวเกินความจริง เราก็จะใส่ฟิลเตอร์นะคะ ทุกคน เพราะเราไม่ได้แต่งหน้าเนาะ อู้ นี่นะคะทุกคนก็คือ night cream ของกิฟฟรีนะคะ ทุกคนที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ อันดับแรกก็เปิด เอ๊ะทำไมกล้องเอียง อืมกล้องเติมแล้ว เราก็จะบีบนิดเดียว ใช้ไม่ได้แล้วอะต้องเช็ดออก เปลืองมาก เปลืองที่สุด เออที่หลังเราจะไม่บีบอย่างนี้แล้วเราจะบีบที่มือแทน ไม่กอดเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงดูดออกก่อน เกมมันดูดเข้าได้ เละเลย อ้าว ไม่ติดปาหน้าทีไรคือเลอะทุกท่อเลอะทุกรอบ และไม่เคยได้แบบว่าพอประมาณทุกรอบเลย คือเปลืองตลอด มันถึงจะได้หมดไงทุกคน คือแบบมันจะหมดแล้วอะเสียงมันก็คือแบบไม่ไหวแล้ว เราก็จะแต้มไปอย่างนี้เลยค่ะ แต้มไม่ทั่วหน้าเลย เพราะว่ามันออกมาเราก็ไม่รู้นะคะว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมที่หน้าผากดำ แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องกันได้ค่ะ คืออันนี้เรานอกเรื่องมันนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นนะคะ ทุกคนมันเป็นแบบว่าตอนที่เราขึ้นปหนึ่งประมาณวันแรกมั้ง ไม่วันแรกก็สองวันแรกที่ไปโรงเรียนตอนที่ขึ้นประถมมาใหม่ๆ ก็คือตอนปหนึ่งนั่นแหละค่ะทุกคน ก็คือตอนนั้นอ่ะมันแบบว่าคือมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ควรมาเล่าหรอกนะ เพราะมันก็แบบว่ามันไม่ได้มีอะไรมาก แต่คือก็อยากเล่านะคะทุกคน เพราะว่ามันมันรู้สึกเหมือนสำหรับเรานะรู้สึกมัน อืมมันรู้สึกปัญญาอ่อนอะไรประมาณนั้นอะคือตอนนั้นใช่ไหมคะทุกคนก็คือแบบคือ ไม่รู้จะเล่าไงมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็คือตอนที่เราเริ่มปหนึ่งอ๋ออ๋อคือตอนที่เราเริ่มปหนึ่งใช่ไหมก็จะมีเป็นครูผู้หญิงครูคนแก่ๆใช่ไหมเขาก็สอนสอนไปแล้วพอพักเที่ยงอะจริงๆอะก่อนที่จะพักเที่ยงใช่ไหมเรารู้สึกสังเกตว่าเฮ้ยมันมีตุ่มตุ่มแบบใหญ่แบบเนี้ย ตรงแขนเราได้ไงคือตอนนั้นอะแบบว่าเพิ่งมาสังเกตก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ได้บอกแม่เลยว่ามีอะไรแบบเนี้ยเพิ่งเห็นตายแล้วต้องรีบบอกครูก็คือครูประจำชั้นของเรานะคะจะมีครูหลักกับครูรองก็คือครูรองคนนี้จะเหมือนแบบว่า จะมีครูแก่ก็คือครูหลักขออภัยนะคะครูแบบว่าเหมือนเป็นครูศิลปะจะเป็นครูรองใช่ไหมก็จะมีครูสองคนค่ะแล้วก็เลยบอกว่าครูคนเนี้ยเราบอกครูคนเนี้ยว่าเออครูตอนประมาณช่วงคาบที่สามมั้งจำไม่ได้เพราะมันเป็นตอนปหนึ่งนะคะเราก็ถามแบบว่าครูคะหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันเป็นตุ่มใหญ่มากเลยค่ะหนูไม่รู้ค่ะว่าคืออะไรแล้วตอนนั้นอะเหมือนเราแบบว่าเราไปกังวลว่ามันมีตุ่มอะไรเว้ยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันปวดมากเลยแล้วเราก็เลยบอกเพื่อนคนนั้นแต่เราไม่เข้าเราไม่แน่ใจว่าเราบอกเพื่อนคนไหนแต่ที่เรารู้อะไม่ใช่เพื่อนสนิทตอนนี้แน่นอน แล้วก็น่าจะเป็นหัวหน้าชั้นมั้ง กี้เมื่อกี้พ่อเราเข้ามานะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะก็คือคนที่เราบอกใช่ไหมเราจำได้แล้วว่าใครก็คือหัวหน้าห้องนั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้คือลิปมันนะคะทุกคนไม่ใช่ลิปติดสีเนาะแต่มันก็ติดสีนิดนึงอ่ะอืมก็คือเราตอนนั้นนะบอกว่าเฮ้ยมันพี่เออแบบเราเรียกหัวหน้าว่าพี่ ใช่ไหมเราก็บอกว่าเออพี่จุดๆๆเนี่ยมันมีแบบว่าเหมือนตุ่มอะไรก็ไม่รู้ปะนึง ตุ่มใหญ่ๆอะไรก็ไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วตอนนี้หนูปวดมากเพราะตอนนั้นเราไปคิดใช่ไหมว่าแบบว่ามันเป็นตุ่มอะไรไม่รู้มันก็เลยรู้สึกแบบว่าปวดโดนอะไรนิดโดยหน่อยก็เลยแบบว่าปวดคันเจ็บอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็บอกพี่เขาไปแล้วเขาบอกว่าก็ไปบอกครูรองสิ อ่ะพอเราไปบอกครูรองสองใช่ไหมเราจำไม่ได้ว่าใครเดินไปกับเราน่าจะเพื่อนสนิทเรามั้งที่แบบว่าเดินกับเราไปแล้วก็บอกว่าครูขา Peach อะไปโดนอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันเป็นตุ่มแบบนี้แล้วครูรองสองเขาก็เลยบอกว่าไปบอกครู หลัก แต่จริงๆเขาไม่ได้เรียกครูหลักนะอันนี้คือเราแทนไว้ก่อนเขาบอกว่าให้ไปบอกครูหลักเราก็เลยไปตามไปเลยค่ะทุกคน แล้วพอเราตามไปใช่ไหมก็ไปบอกครูรองใหญ่ประมาณตอน ตอน จำไม่ได้น่าจะเป็นของช่วงพักเที่ยงมั้งก็ตอนประมาณพักเที่ยงเสร็จแล้วเราก็บอกว่าครูครูหลักคะคือ มันมันมีตุ่มอะไรก็ไม่รู้หนูปวดมากเลยค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูโดนอะไรแล้วครูหลักเขาตอบว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกเขาขำเขาขำก่อนแล้วเขาบอกว่ามันคือเรื่องปกติตอนแรกเราก็สตันในใจเรื่องปกติอะไรนี่มันตุ่มใหญ่หลวงเลยนะ เขาบอกว่าอะไรปะเขาบอกว่าทุกคนมีมีทุกทั้งหมดที่แบบมันจะเป็นกระดูกตรงเนี้ยเนี่ย ตอนปหนึ่งคือเราไม่สังเกตอะไรเกี่ยวกับตัวตัวเองเลยเหรอ เนี่ยคือมันจะเป็นทุกคนมันจะเป็นตุ่มอันเนี้ยที่แบบมันเป็นกระดูกใช่ไหมมันเป็นแบบว่าที่มันจะออกมาครูเขาก็แบบเอาให้ดูเนี่ยครูก็มีมันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แล้วคือตอนนั้นฉันก็แบบว่าเขิน เพราะว่า คือคือโต๊ะครูมันอยู่หลังห้องใช่ไหมแล้วนี่ก็คือแบบอะ สมมติอันนี้คือโต๊ะครู และอันนี้ก็คือเพื่อนทั้งหมดที่แบบอยู่เนี้ย คือโต๊ะครูจะอยู่หลังห้อง แล้วเพื่อนมันก็หันหันหันมาแบบว่า เอ้ยพีททำอะไรอ่ะ พีททำอะไรไปเดินเดินไปหาครูทำไม แล้วคือแล้วพอพอเพื่อนเห็นว่า เรา ว่ามันทุกคนก็เป็นทุกคนก็มองดูเอ๊ะ เออเราก็เป็นนี่หว่า พีทก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ ตอนนั้นเราคืออายทุกคนมากก็คือหันไปก็มีแต่คนมองเรานะ พีทเป็นไรวะ พีทเป็นไรวะ คือตอนนั้นอะเรา ขำตัวเองมาก คือแบบว่าทั้งขำทั้งอายก็บอกว่าขอบคุณค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไปนั่งที่ก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนกับเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้มันดูปัญญาอ่อนมากเลยอะทุกคนก็คือ สรุปก็คือตอนนั้นรวบรวมๆง่ายๆเลยก็คือเราคิดว่าอีกระดูกตรงเนี้ย คือเหมือนโดนตัวอะไรต่อยแล้วบวมแล้วแข็งมาก คือตอนนั้นเราบอกว่ามันแข็งมากแล้วมันบวมมากแล้วมันปวดมากเลยอ่ะ อืมประมาณนั้นเราก็จะมาปิดท้ายด้วยการทา เราก็จะมาปิดท้ายด้วยการทาเล็บ ขอสักเทคได้ไหมวะ โอ้ ตุ๊บ เราก็จะมาจบท้ายด้วยการทาเล็บ ดีสักที โอเคเราก็จะมาจบท้ายด้วยการทาเล็บกันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือน้ำมันบำรุงเล็บนะคะ จะทำให้หน้าเล็บแข็งอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เล็บยาวไวทำให้หนังแบบว่าหนังตัวเนี้ยนุ่ม อ้อ นี่นะคะทุกคน แป๊บนึง นี่ ไปหาดูใน TikTok Shop ได้ พิมพ์ไปว่าน้ำมัน น้ำมันบำรุงเล็บ น้ำมันบำรุงเล็บ แค่นี้มันก็จะขึ้นมาเลยใน TikTok Shop เราไม่แน่ใจว่า Shopee Lazada มีป่ะนะ แต่เราสั่งใน TikTok Shop ค่ะ มันเอาไม่ออกมันมันอ่ะ ขอสักทีเถอะ คลิปไหนจะไม่ดีบ้าง คลิปทั้งสปาทั้งแต่งหน้า คือมันต้องมีอะไรสักอย่างที่แกะไม่ออก อ๋อ อ๋อ คือมือมันมันอะเออ มือมันมัน มันมันมาก ขออีกที ขอ แกะได้แล้วค่ะ <gasps> สองก็จะมาทาเล็บกันนะคะทุกคน เพราะว่าเรา ไอ้นี่แล้ว อุ้ยตอนเช้าเราไม่ได้ทานี่ทุกคน อะไร น้องเราคือเข้ามาได้ผิดจังหวะมาก คลิปนี้จะเป็นคลิป เอ่อ เล่าเรื่องตัวเองในอดีตที่มันวุ่นวายมาก เดี๋ยวพ่อเข้ามา เดี๋ยวน้องเข้ามา มามาขออะไรรู้ไหมมาขอกินช็อกโกแลต แต่เราก็ชอบกินช็อกโกแลตไง ก็เลยให้ไปแบบชิ้นเดียวตอนแรกไม่ให้ แล้วก็ทาเล็บนะคะ ทุกคนก็คือเราเพิ่งติดเล็บมาใช่ไหมทุกคนก็จะรู้ดีนะ เราก็ต้องบำรุงเล็บให้หน้าเล็บมันแบบว่าสวยนะคะ ทุกคนให้แบบว่าหน้าเล็บไม่พังอะไรประมาณนั้น เราก็จะทำให้เล็บยาวไวแล้วคือเราเป็นคนเล็บสั้นใช่ไหมก็ ทำไปค่ะเล็บยาวๆก่อนเปิดเทอมแล้วคือจะเปิดเทอมอีกสองวัน เจริญทาเสร็จแล้วค่ะเป็นไง ทำไมรู้สึกเหมือนสปาวันนี้คือเหงื่อออกเต็มหน้าเลยดูสิ ดูสิโอ๊ยเป็ดหลุด ดูเหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับสปาสปาหน้าสิบนาทีนะคะ ก็เป็นไงบ้างใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ บ๊ายบาย